พี่กาย
งอนงอ
มาไม่บอกไม่กล่าวเลย
น งอนงอนไปแล้วอี
ระวังพี่ระวัง มันล็อกพี่มันล็อกพี่มันล็อกกูด้วย
งุม อย่าเกเร
กลายเป็นอะไรวะไอ้เหี้ย
เดจาวูกาบจิบสิสีดีฟูให้มึงกำจุงมาตั้งเล็งกระเต็งตั้งโก กระจังกุงอ่ะจงมาตั้งมาสั่งลุงตั้งเล็งตั้งมึงจงมันจงบังจงมาตุงตั้งเล่กระจุงปู
ไอ้เหี้ย
เย้
ไอ้เหี้ย
เดจาวุง
พี่เต้นไปช่วยพี่กายได้ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย เอาเปล่าไอ้เหี้ยไอ้กระโหลก
เดจังกุงตั้งมันลงมา
นี่ไงกูเจอยาสุโอะแล้วมาไอ้สัตว์
งั้น เป็นตัวที่งั้นที่สุด <laughs> ในสามโลก
ออกอะไรก่อนดีวะออกไอ้นี่ก่อนดีวะ ออกหน้ากากดีวะหรือว่าออกลาบาดอนลาบาดอนไม่มีที่อะไรดีวะ
กูเจอทีโม่เนี่ย
เอะออกเกม
ออกเกม
ออก ออกรถออฟเอ็ด
เอาลาบเอ็ด มันคืออันไหนนะ
อันที่พี่ติ๊กให้อะ
เฮ้ยยาสุโอะไม่ได้มากลางเลย
ยาโซมัน AD เฮ้ยยอ
เจอกูอีดอกอีชาติตระกูลเดอะมาเซีย
อ้าว อยู่ๆมึงก็กดอีกนายใส่กูคืออะไร
อีกนายอีกนาย
เวล4แล้ววะเวล4แล้ว
เอ้า
อ้าว
กูตายได้ยังไงวะเมียก็เชื่อ เอ้าทุกคนอันนี้งูนี่มันจะอมใครได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยแม่มึงตายอีดอก ไอ้เรื่องแสงไอ้สัส
เงิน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 
ดีเลยไม่ต้องทำหา ไม่ต้องเปิดไป
เงิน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 หายเว้ยมันหายมันหาย
หัวร้อนอยู่หัวร้อนอยู่พี่
เงิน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 
รักทำไปทำไมวะ
ทำไปได้ยังไงวะ
เฮ้ยเหี้ยมันคูลดาวเร็วจังวะ
เฮ้ยมึงคิดว่ามึงจะกดกูได้ตลอดไปนะไอ้เหี้ย เงินเงินเงินงอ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 น เอาเหี้ยไป
เฮ้ยเสียงพี่กายแม่งเสียงตัดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยเสียงตัดไอ้สัสเลย ไอ้เหี้ยตัดอย่างนี้เลย
เงี้ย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 
ออกรักหนี
เฮ้อกูไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ยเหี้ย skill รักแม่งแรงอย่างวะน่าแรงน่ารำคาญที่หาย ไอ้เหี้ยผมเลือดจะผมโดนมันทีเดียวผมก็ตายแล้วเนี่ยวันพี่จะเข้ามาทีหลัง
เงี้ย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 เอ้าเหี้ยแฟดเลย
มันจะกลับมาฆ่าพี่
โอเคเอาเหี้ยระเบิด เหี้ยระเบิดซาลาเปา เงี้ยเงี้ยเงี้ย
มันกลับมาพี่แต่ขอผมเลือดเต็มก่อน
ได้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  หวัดดีทีอาโม วันนี้เจ้าทำอะไรอยู่สบายดีหรือไม่เจ้าน่าจะสบายดีอยู่ใช่ไหม แง่ เงี้ยโอ้โห แง่เงี้ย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 
เอามาเล่นด้วยเดี๋ยว
เงี้ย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  เงี้ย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  เงี้ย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 เฮ้อ
พี่กายกูเสียงตัดอย่างเลยเหี้ย
เฮ้ยมันเอาลิฟต์อยู่ทุกคน แงเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยมันวิ่งมา มันวิ่งมามันวิ่งมาคนมันเอาลิฟต์อยู่
สวย แล้วก็ได้บังกรวะ เฮ้ย พี่กาย
งอน
มาไม่บอกไม่กล่าวเลย
งอน
ระวังพี่ระวัง
ไปแล้ว
มันล็อกพี่มันล็อกล็อกกูด้วย
งุ่ม ไอ้ อย่าเกเร
กลายเป็นอะไรวะไอ้เหี้ย
กูวิ่งมาทำไมกูวิ่งมาทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขับมาแล้ว
พ่อตายพ่อตายเฮ้ยพ่อตายเหรอ
มันขับลิฟต์มามันขับลิฟต์มา เงี้ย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 
เครื่องปริ้นใช้ได้ยังอ่ะ
ใช้ได้แล้วพี่
สรุปมันเป็นไร
ไปมักเอามัน เอา มัน
วางเห็ดกูวางเห็ดกูวางเห็ดเลยกูวางเห็ด
มัก
วู้
สรุปเครื่องปริ้นเป็นไรอ่ะ
เป็นไรไม่รู้เสียสตาร์ทไม่ติดเลย
เหมือนกันนี่หว่า
ไอ้สัตว์
ผมรอเล่นพี่มันไอ้นี่ฟิล์มมันขาด พี่กายหลุดที่อะไรพี่
อ๋อ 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 อาจู อาจา อาจูอาจีอาจู งานกูวิ่งมาแล้วทุกคนกูวิ่งมาแล้วกูกำลังไปแบบความเร็วแสง
ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
เดจาวูกาบจิบซิซีดีฟูให้มึงกำจุงมาตั้งเล็งกระเต็งตั้งโก กระจังกุงอ่ะจงมาตั้งมาตั้งลุงตั้งเล็งตั้งมึงจงมาจงบังจงมาตุงตั้งเล่กระจุงปู
ไอ้เหี้ย
เย้
ไอ้เหี้ย
เดจาวุง
ช่วยพี่กายได้ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย ต้องเล่นเอลยังไงให้ชนะวะไอ้เหี้ยในยุคนี้เนี่ย
ก็เล่นอย่างนั้นแหละ งอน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 ต่อยแน่
เอาเปล่าล่างอ่ะเอาเปล่า
เฮ้ยมาแล้วเดจาบูจะมาสั่งมันลงติงติงโตตั้มมันจังมันกุงมันจังมันเล็งติงตงมันโก กะจังกุงสมังลังนังตึงจุงลังเกง
พี่กูคนเล่น ADC
กังยังจุงมังจงมาจุงติงจังจู
กูเล่นได้หมด
หนึ่งจังจู
เอาเปล่าไอ้เหี้ยไอ้กระโหลก
เดจังกุงตั้งมันลงมาอ้า
ไอ้เหี้ยที่บ้านพี่ไม่ด่าไอ้เหี้ย
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยกรีดอย่างเหี้ยเลย กูยังมีเห็ดอยู่กูยังมีเห็ดอยู่
งานคนเอาเปล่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 า
เฮ็ด
เฮียเอาไม่ได้แล้วเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยดูเดือดจังว่าดูเดือดจังเว้ย
เอ อ เห็นล่างล่างข้างล่างเอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยอ๋อวอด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 กูนึกว่าเห็ด เดี๋ยวผมกันล่างให้ผมกันล่างให้
โง่เอง กูแฟดทำไมเนี่ยกูแฟดท ทำไมกูแฟดทำไม
ถามใคร
ไม่รู้กดแฟดอะมึงเผื่อกดแฟดอะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไอ้เหี้ยมันอยู่ๆมันโผล่มาจากป่า หมีควายอะไรกัน
เออ ทุกคนตายหมด เฮ้ยมังกรนะ
ไปมังกือ กระทืบวอลลีแบร์เลย
เฮ้ยเฮ้ยเอา
กระทืบเวทมันก่อนเวทมันอยู่นี่ยาสูบอยู่นี่
จริงว่าเอาจริงว่ะ โอ้
ฮ่า
งอนไปแล้วงอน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 
ปอวันตียาสูบทำไมใครน็อกอัพได้บ้าง
ไม่มีใครน็อกอัพได้ทั้งนั้น
ผมก็อันตียาสูบมา
เฮ้ยอย่างน้อยเราได้มังกรเว้ย
เฮ้ยควยอะไรมึงห้าวเกินไปแล้วไอ้สัตว์
เสียงใครวิ่งเจียวเจียวเจียววะ
เจ้าเจ้าเจ้า
เพื่อนกูเพื่อนกู ขอเพื่อนกูถามว่าเสียงใคร ไอ้เหี้ยกูก็อันตียาสูบมาทำไมวะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยเมื่อกี้น็อกอัพได้แล้วกูไม่เข้ากูโง่อะ
คีบล่าง
เอาเลยเหรอเอาบาลอนเลยเหรอ ได้เพื่อนได้เอาก็เอา เออ กลับบ้านเนี่ย รีบกลับรีบกลับ
แม่งเอ้ยพ่อมึง
เราแพ้แล้วเราแพ้แล้ว
ยังถ้ามีผมอยู่
เอาดิเนี่ยเข้าเลย
เข้ามาก็ตาย
เข้าไปก็ตาย
เฮ้ยบวกยาโซอ๋อกูตายกูตายอย่างเขียด
ไม่ตายเอาตายแล้วไอ้เหี้ย ไป
ใช่ต้องเอานั้นแหละต่อ
เฮ้อ
แล้วมันก็คลิกทีสองทีหรือเมาส์มันแบตหมดแล้ววะ
โอ้โห
อ๋อแปลว่ามันแบตหมด อีก7 วิพวกมึงจะได้รู้ซึ้งถึงความพ่ายแพ้หมายถึงพวกเราแพ้ <laughs> เออรู้ซึ้งหรือยังไอ้พวกนาย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย